อันนี้ถือว่าการงานสร้างสรรค์เนาะ อ่าของไอ้น้องลาวเฮานี้ ระหว่างอ่าปีหนึ่งกับปีสองแล้วก็พบกับปีสามกับปีสี่เนาะ ถือว่าเก่งหลายทั้งไอ้น้องปีหนึ่งกับปีสอง สมเสยเนาะไอ้น้องปีสามปีสี่ก็เก่งอยู่แต่ว่าอยากเสียให้ปีหนึ่งกับปีสองเนาะ จันเบ้เพิ่นใจห่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออใจเย็นเจตระเจีย อันนี้เป็นลูกเสิร์ฟของทางอ่า ปีหนึ่งเนาะ ทางสายบีเพิ่นยังใจห่อนอยู่ตอนนี้ สีจันทร์คาสู้เออบ่แม่น ใส่เลยสีจันทร์นี่มันบ่เป็นตานะสีจันทร์โอ้มือปั่นน้องชายของคิง อันนี้ก็คาเซียไอ้สูบยาก็บ่สนนำไผ อันนี้สู้มาทำเป็นเนาะปีสามตีคำหรือบ่ยอด เจอกับทั้งบ่ฮู้ซื้อเนาะ คอนสวรรค์เตี้ยโยนเข้าไปบ่ได้โอ้โห สู้มาทางจันเลงเสิร์ฟมายังเป็นของเฮาอยู่ สีจันทร์สู้มาทางจันทร์สมเลยสมเลยกุบลูกนี้ได้บ่โอ้โหโบวิดเนาะ ตีลูกนี้โอ้ถือว่างามหลายเนาะถือว่ายังจับได้อยู่ เป็นของเฮาอยู่เป็นของทางปีหนึ่งปีสองอยู่ตีไม้ลูกที่สองก็ดีโอ้โอ้จุดซื้อไว้จุดซื้อไว้ นี่ซื้อยังซื้อยังนี่จุดซื้อไว้รถ นี่กาสมกาเสียก็หลายอยู่
สามเท่า
มันหยุดบ่ได้วะ
ตัวไหน
โทรศัพท์มันหยุดบ่ได้เนาะ แต่มันสิหยุดนะ
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้เนาะ
มันต้องตั้งแต่เริ่มต้นคุณ
อ๋อ
มาถ่าย ถ่ายโฟโต้เลย
ว่าจะได้คดนี่อย่าบังกล่องนะอย่าบังกล่องเด้อ สู้ขึ้นทางเสือสีแดงบ่ฮู้ซื้อลืมซื้อเออจันเลงเนาะ สู้ไม้มาในลูกนี้ตีลูกที่สองคำหรือบ่มองมาจันจ้าทุกคนตีลูกไม้บ่คำ โอ้ โอ้ จดซื้อก่อนจดซื้อก่อน โอ้ยจังสี่แล้วจะสู้แต่แบบนี้มันน่ะ เราถาหาบาทเนาะเพิ่นว่าเป็นของเฮาอีหลี ซื้อขึ้นมาลูกนี้ตีไม้หยอดอันเนาะแบบใส่นิกเอานะโอ้เก่งหลาย
ชี้เท่าชี้
โอ้หมอนี่กระดูกหลายเด้อหมอนี่เด้อ
เก็บแบบล็อกล็อกล็อก
สิรอดอยู่บ่ในปีนี้วะหมอนี่ผมเบิ่งคือสิบ่ส่งเนาะ
เออถามว่าแล้วครับ เออนี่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  เออ
งามหลายงามหลาย หมดแล้วหมดแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
โจมเดินกลางโจม ไปโจมหันเออไปเร็วดิเฮ็ดบาดนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย บักงามเด้ เสียใจนะมึงเด้ เอาดีๆดีๆเบิ่งกัน ไล่เอกไล่มันถึงว่านะ ไป ไปไปไป